Spend a day looking blank. Out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head.
ครับ สวัสดีครับ มาพบกับพรานกบกับช่องกบพาลุยครับ วันนี้จะพามาจับแมงดาครับ คืนเขาได้หลาย วันนี้ฝนตกแรงก็เลยอยากมาจับเขา ก็เคยมาจับอยู่ครับ ก็ได้อยู่ทีละ 30-40 ตัวอย่างมาก แต่ว่าเขาได้ทีละ 200 300 เขาก็ได้ แต่เองไม่เคยได้เขาดอก <laughs> ก็สักพักครับ เดี๋ยวพรานผลตามมา เดี๋ยวไปติดไฟกันเลย นี่ครับไฟติด อยู่บนยอดไม้ก็มี ติดไฟทั้งหมดหกหลอดครับ ทั้งหมดอีกสองหลอดครับ สักครู่เรามาดูผลงานครับ ส่วนมากมันจะลงประมาณ 2 ทุ่มอะครับ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มครึ่งเนี่ย เวลาประมาณมันลงครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอชมผลงานกันครับ ว่าจะลงหรือไม่ลง นี่ครับ โอ้ย แหม แมงดาตัวเท่ากล้องเลยวะ เท่าโทรศัพท์เลยตัวนี้ <laughs> โอเคครับผม
ได้มาอีกตัว
ได้มาอีกตัวครับผม โอ้ ไม่ต้องไปหากินไกล นั่งอยู่กับรถนี่เว้ย
เกือบมันจะตกใส่หัว
เกือบมันจะตกใส่หัวนี่ ถ้าไม่เดินหนีตกใส่หัวได้นี่ <laughs> โอเคครับ เก็บใส่ เออ ลง ลง
นี่มันออกกระติกเองนี่ฮะ
เฮ้ย มันจะออกยังไงเนาะ <laughs> ครับ ทุกคนได้ยินเสียงมันแป๊ดลง ยังไม่รู้อยู่ตรงไหน ไปหากันเลยครับ ยินเสียงตรงนี้แหละ แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้แหละ โอ้ เห็นแล้วครับนี่ เห็นแล้ว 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 นี่มันจับอยู่ครับ นี่ครับ ตัวที่สี่ครับวันนี้ ตัวที่สี่แล้ว จับไปเลยครับ โอเค วันนี้คือครับผม เห็นยัง เดี๋ยวบินมาตัวอีกตัวหนึ่งครับนี่ อยู่ข้างรถเลยครับ นี่ เอ้า ไหนล่ะ
เห็นยัง
เอ้า นั่นเหรอ
อ๋อ โอ้ นี่ เห็นแล้วครับนี่ โอเค
ลีลาเนาะ
เช็คตัวเลยทุกคนนี่ เช็คแล้วมุดมุดมุดมันมุด นี่มันมุด เห็นไหมใบไม้ยิบยับยิบยับนี่แหวกนี่เสร็จเรา ไปเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับนี่ โอเคครับ เราไปลุ้นกันต่ออีก ครับของผมมันหยุดลงแป๊บหนึ่งครับก็เลยเดินมาดู ไอ้ คนจับข้างๆครับว่าเขาได้กันไหม เขาลงกันไหมครับเดี๋ยวไปดูผลงานคนข้างๆครับ
นั่นเด้อนะ30 กว่าเนี่ย
นี่จับอะไร อ๋อ
จับแมงเมียงโอ
อันนี้เป็นแมงเมียงค้รับ
มันสิออกข้าวดิเฮ้ย้
โอ แมงเมียงครับผมเดี๋ยวไปดูผลงานแมงดาครับ
เขียวเขียว
น่ะจับไอ้ตานั่นน่ะ
คนจับ โอ้เสียงแมงดาลงแล้ววะนุ่น เดินไปดูผลงานแมงดาครับ
ว่าจะมึงบอกเขาไปว่ามึงบอกครับโทรศัพท์
<laughs>
ว่าจะมึงบ้าคนเดียว
ดู <laughs> ดูโอ้ผลงานแมงดาครับนี่ ดู ได้หลายกว่าผมนี่ครับนี่ ครั้งนี้ลงดีครับลงเรื่อยๆครับไม่แต่ของผมมันยุดลงแล้ว ก็เลยเดินมาดู เขาจับอยู่ข้างๆครับ กำลังจับ นี่ มีสาวหน่อยได้นี่โอ้สาวหน่อยมาจับเป็น แมงเมียงแมงดานี่ ขยันเกิน5 ทุ่มไม่รับไม่นอน <laughs> โอเคครับนั่นน่ะอยู่กับตีนั่นน่ะตัวหนึ่งนั่นน่ะ นั่น โอเค นั่น นี่นะเนี่ยตกแล้วเอ้า ตกนั่นจับแล้วแม่กำลังจะ นั่นผิดจับ ตกเลย เห็นเลย ใส่
ทีนึง
จ้ะ
ไอ้มาได้ก็อีป่า
เอา ตัวนี้แล้วครับแม่งเขาหล่นดีจริงๆเลยดู
รถนี่ล่ะ
อย่าส่องตัวแต่ส่องตัวแล้วมันมองไม่เห็นใน
นี่ครับตัวนี้แล้วครับนี่
นี่
ข้างหลังนี่ครับนี่
ตกตัวหนึ่ง ในข้างหลังนี่อีกตัวหนึ่งนี่ โอ้ยของเขาไหม
จับว่าลูกจับเดี๋ยว้มันบิน
โอ
เดี๋ยวท้ายแล้วก็จับเอา
จับ มันแค่บินโอเคครับ โอ้ของเขาไหม ไปของผมไม่ใช่มันลงเลยเนี่ย
มาว่าแล้ว
ไปกลับไปดูของเจ้าของครับไม่ใช่มันลงเลยนี่ โอเคครับผม ไปดูคนงานของเจ้าของหนึ่งมันลงยัง กลับมาถึงของเจ้าของนะครับมาเดินตะเวนดูนี่ เห็นตัวเดียว ของเขาลงระตูบระตูบของเจ้าของตัวเดียว มันเป็นสายการบินของเขาหรือเปล่า เองไม่ใช่สายการบิน นานๆลงทีหนึ่งไปดูเขาเมื่อกี้นี่ ไปแป๊บเดียวเขาได้6-7 ตัว ไม่ถึง10 นาที นี่ของเอง ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนี่เพิ่งได้ตัวเดียว รอลุ้นอีกสักครู่ครับเดี๋ยว ค่อยรู้ว่ามันจะลงหรือไม่ลงไม่ลงก็เก็บกลับบ้านเนาะ ไปดูผลงาน ตอนเช้า ดูผลงานรวมเมื่อคืนครับจับแมงดาครับว่าจะได้จักตัว นับกันเลย 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 1 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 51 ตัวที่อยู่กับผมแล้วก็เมื่อคืนผมให้ผ่านผลไปประมาณ เกือบ10 ตัวครับ ก็อยู่ได้ประมาณ60 ตัวได้อยู่ครับ ครับมาทอดแมงดากันครับ ติดไฟติดแก๊ส ใส่ไปเลย มาทำแมงดาสามรสครับนี่ใส่ละ พริกใส่ลงไปแล้วครับเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย <coughs> ขออภัยครับ พริกป่น แล้วก็มี ผงชูรสครับ ผงชูรส แบบนี้ครับ น้ำตาล ใส่ตามใจชอบเลยนะครับ น้ำตาลเสร็จแล้วก็ จะมา พริกไทย พริกไทย จบด้วยซอสครับผม เสร็จแล้วครับ ตั้งง่ายๆครับ กินข้าวสวยร้อนๆครับสุดยอดบอกคำเดียวว่าสุดยอดครับผม นี่ครับ เสร็จแล้ว แมงดาทอดสามรสครับผม กินกับข้าวสวยร้อนๆ ครับกินข้าวก่อนครับเดี๋ยวมีธุระต้องไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม ในช่องกบพาลุยกับเซียนกบ วันหลังจะพาไปลุยอะไรไปล่าอะไร เราจะพาไปครับ ตอนนี้กินข้าวกันครับขอบคุณครับ